เฮ้ย พวกมึงใช่ไหมวะที่ทำเพื่อนกูไอ้สัส พวกกูนี่เองทำไมวะ มึงต้องเจอกูหน่อยแล้วไอ้เบส ก็มาดิวะไอ้สัส ไอ้โก มึงเจอกู ก็มาดิวะไอ้สัส เข้ามาเลยสัส หนีก่อนดีกว่าไอ้สัส ไปตายซะไอ้เบส เข้ามาไอ้สัส เข้ามาไอ้สัส เออ โอ้ย กูก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย หนีก่อนดีกว่าไอ้สัส เดี๋ยวตำรวจมาอีก เฮ้ยเพื่อน มึงยืนกันตรงนี้เนี่ย กูก็มารอมึงอยู่แหละ เออ งั้นกูมายืนด้วย เออ เมื่อกี้นะกูไปเจอพวกกนกมาด้วย เออ ดีแล้ว แม่งโคตรกากเลยว่ะ เอ้ย แต่ว่ามึงระวังไอ้พวกไอ้ที ไอ้เก่ง ไอ้กัปตันด้วยนะเว้ย มันเก่ง ขนาดประธานของพวกเรายังเอาไม่อยู่อ่ะ งั้นเหรอวะ งั้นกูขอถอดหมวกกันน็อกหน่อยละกัน หมวกกันน็อกมันไอ้นี่จังวะ หนาจังวะ โอ้ สบายเยอะเลยว่ะ งั้นไปล่าพวกกนกเลยวะ เออ ไปกันเว้ย เฮ้ย นั่นมันพวกกนกเต็มเลยว่ะ เออ ใช่ เฮ้ย มึงมาทำอะไรตรงนี้วะ นี่มันโรงเรียนกู มึงมาตรงนี้ไม่ได้ ถ้ามึงไม่ให้กูผ่านตรงนี้ เดี๋ยวกูจัดให้ไอ้สัส มาดิวะ ตายซะไอ้สัส ไม่นะ ไอ้เหี้ย มึงทำเพื่อนกู มึงต้องตาย มาดิวะไอ้สัส นี่แน่ เจอกูเข้าไปเป็นไงล่ะ เสียดายว่ะ แม่งหนีไปได้หนึ่งคน ไม่เป็นไรหรอกพี่ เดี๋ยวมันก็มาอีก เออ